I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
สวัสดีครับ ผมปอนจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศวันนี้นะครับผมพาลูกค้าทุกท่านมาอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครนะ วันนี้ผมมีตัว สี่ ประตูรุ่น Wildtrak นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสองล้อราคาราคาขายนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกเนี่ยเพิ่มอีก หมื่น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเริ่มจากด้านหน้าคันนี้แปลงหน้านะครับเป็นแบบทรง Raptor ตัวกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนแบบทรง Raptor เลยแต่ว่ามีไฟสิวสามจุดด้านบนนะครับ ตัวหนังสือ F O R D ปกติมันจะเป็นสีดำด้านๆนะ คันนี้ทำเป็นสีดำเงานะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนชุดแต่งรถเนี่ยรถสีขาวแต่ว่าแต่งสไตล์ตัดดำเงานะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวดีไซน์ก็ของกระจังหน้าเหมือนตัว Raptor ไปเลยนะครับรังผึ้งขนาดใหญ่ระบายความร้อนได้ดีกว่าของเดิม แล้วก็รุ่นนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตำแหน่งกล้องเนี่ยจะอยู่ใต้ตัวหนังสือนะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นสีขาวมุกตัวรถแบบนี้นะครับ ตัดด้วยสีดำเงา แล้วก็คางด้านล่างเนี่ยปกติมันจะเป็นสีบรอนซ์เงิน คันนี้ทำเป็นสีขาวมุกเหมือนกับตัวรถนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวแปลงหน้า Raptor เซ็นเซอร์ด้านหน้าก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นี่เซ็นเซอร์ลูกค้าไม่ต้องงงนะ มันเป็นสีเดิมของกันชนหน้านะ จะเป็นสีขาวมุกนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้จะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถทำได้นะ ถ้าอยากทำนะ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ด้านบนอ่ะให้ดูฝากระโปรงก่อน จะมีตัวหนังสือคำว่า Ranger นะครับ เป็นสีดำเงา อันนี้แต่งเพิ่มเติม เดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดู เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เป็น Bi-Turbo หรือที่เราเรียกกันก็คือเทอร์โบคู่นะครับ เทอร์โบคู่นะ จะมีเทอร์โบลูกเล็กกับลูกใหญ่นะครับ อย่างละลูก ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะ นี่เทอร์โบจะมีทั้งหมด สอง ลูกนะครับทำงานควบคู่กัน แล้วก็พัดลมหน้าเครื่องไม่มีพัดลมที่มันติดอยู่ตรงหน้าเครื่องมีสายพานระยงระยางไม่มีแล้วนะ จะเป็นพัดลมไฟฟ้าขนาดใหญ่หนึ่งตัว ควบคุมผ่านรีเลย์ตัวนี้คุมอุณหภูมิได้ดีกว่าพัดลมที่มันหมุนหน้าเครื่องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ท่ออินเตอร์จะเป็นท่อยาง รองรับแรงอัดได้ดี การ warranty เครื่องนะครับสำหรับ Ford Next Gen นะ warranty ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนนะอ่ะอันนี้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันอ่ะให้ดูไฟหน้าก่อนดีกว่า ไฟหน้าเนี่ยสำหรับตัว Wildtrak Bi-Turbo มันจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มี C-clamp มาให้ จะไม่มีลูกแก้วเหมือนกับตัว Wildtrak สี่คูณสี่ นะ Wildtrak สี่คูณสี่จะเป็นลูกแก้วนะครับ จะเป็นแบบ Matrix Bi แอล อี ดี นะ ด้านข้างซุ้มล้อก็จะเป็นซุ้มล้อทรง Raptor ทำเป็นสีดำเงานะครับ ปกติมันจะเป็นสีดำด้านนะ อันนี้สั่งทำดำเงาทำดำเงานะ ทั้งหมดเลย ส่วนล้อแม็กแล้วก็ยางนะครับ ของเดิมบอกก่อนว่าตัว Wildtrak เนี่ยเป็นแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว รัดด้วยยางนะครับ หน้ากว้างแค่ สอง ขนาด สองห้าห้า นะ หน้าหน้าแคบอะแค่ สองห้าห้า นะครับ คันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ลายอเมริกันเป็นของตัวแวมไพร์นะ เป็นสีดำบิลลิ่งขอบนะครับก้านก็จะเป็นตัว Y สไตล์อเมริกันแบบนี้ ติดลบเนี่ยประมาณลบ ยี่สิบสี่ ไม่เกินนี้นะ สิบแปด ยี่สิบสี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รัดด้วยยางซูแม็กนะครับ เป็นยาง เอ ที ก็คือยาง all terrain นะครับ ดอกยางก็ค่อนข้างสวยนะสำหรับยาง เอ ที ตัวนี้เน้นวิ่งเงียบนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ดอกยางที่มันโหดกว่านี้จะเป็นยาง เอ็ม ที ตัวนั้นจะวิ่งค่อนข้างเสียงดังกว่า แต่ว่าให้ความสวยงามกว่านะครับ มันดีคนละแบบนะ อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับ ช่วงล่างปีกนกเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับคันนี้ ดูทรงนะกำลังสวยเลย อ่ะถัดมาที่ด้านข้าง กระจกมองข้างรุ่นนี้ก็จะมีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นี่ อยู่ด้านข้างมีทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็จะมี blind spot ที่กระจกมองข้างนะครับ blind spot ก็คือตัวสัญลักษณ์นะครับเตือนมุมอับนะ เวลามีรถมาข้างๆ มือเปิดปกติจะเป็นสีขาวมุกก็หุ้ม ใช้ตัวครอบนะ เป็นสีดำเงา ราวหลังคาราวหลังคาเนี่ยปกติเป็นบรอนเงินกระพ่นดำเงานะครับ บันไดข้างเหลือแต่บันไดข้างนะที่ไม่ได้พ่น ยังคงเป็นสีบรอนเงินเหมือนเดิม ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าพ่นก็พ่นได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียคือเวลาหินมันดีดอะสีมันร่อนนะ ถ้าเป็นชายบันได sport bar ก็พ่น ราวเดิมเนี่ยเป็นสีบรอนเงิน อันนี้ก็พ่นใหม่ สติ๊กเกอร์คำว่า Ranger นะครับ ติดน้อยๆเน้น เน้นสติ๊กเกอร์น้อยๆนะ ดูแบบ clean clean สวยดีนะครับ ด้านท้ายก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีคำว่า Ranger เป็นอะคริลิก นี่ลงที่ฝาท้ายเหมือนเดิมนะครับ สัญลักษณ์ Wildtrak สีดำด้านตัวนี้ก็มีมาจากโรงงานให้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีแค่ครอบไฟหน้าไฟท้ายแค่นั้นเอง กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดนะครับ Wildtrak เนี่ยเซ็นเซอร์หน้าท้ายเนี่ยจะมีทั้งหมดอย่างละสี่จุดนะครับ อ่ะทรงก็ประมาณนี้สำหรับตัว Wildtrak นะครับ ชุดไฟหน้านี่ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าออโต้นะครับ เราไม่ต้องคอยปิดคอยเปิดนะ เป็นไฟหน้าออโต้นะครับ แล้วก็จะมีตัวปรับแสงเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เวลาเราบรรทุกของเยอะเราก็ปรับตามเลขได้นะ ไฟมันจะงัดขึ้นงัดลงนะครับ ตามตัวเลข แล้วก็ภายใน Wildtrak เนี่ยเอกลักษณ์ของมันก็จะเป็นหนังสีดำเดินตะเข็บได้สีส้มนะครับสำหรับ Wildtrak นะ พวงมาลัยปุ่ม multifunction มีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ตัดดำเงาแบบนี้สวยๆนะครับ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง หมายถึงว่าปรับขึ้นลงแล้วก็ดึงเข้าหาตัวได้สี่ทิศทาง พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ Ford Next Gen ทุกตัวนะ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ หน้าจอเครื่องเล่นตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ ส่วนจอกลางนะครับ หน้าจอกลางเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสอง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ สามารถโหลด Ford Pass เชื่อมต่อ Ford Pass สตาร์ทรถผ่านมือถือ ดูศูนย์บริการใกล้บ้าน แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์คันนี้ได้นะครับ ผ่านมือถือเราเลย ทุกอย่างง่ายมากนะครับ เมื่อมี Ford Pass แล้วก็ตัวรุ่น Wildtrak เนี่ยก็จะมีตัว Wireless Charge สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือนะ วางโทรศัพท์ปุ๊บชาร์จปั๊บเลยนะครับ แต่ว่ากรอบโทรศัพท์ต้องไม่หนานะ เกียร์บอกตำแหน่งชัดเจนนะครับ มีบวกลบเล่นเกียร์ได้นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทเป็นแบบ keyless นะครับ มีกุญแจที่ตัวกดเอามือกดล็อกรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดล็อกที่รีโมทนะ โหมดขับเคลื่อนมีให้นะครับ แล้วก็เบาะเบาะของ Wildtrak นะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ คู่หน้า นี่เป็นไฟฟ้าคู่หน้านะ ทุกอย่างอุปกรณ์เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีเก๊กลางเห็นปะเก๊หน้า นี่ที่วางแก้วมีทั้งสองข้างนะครับ รุ่นอื่นไม่มีนะ มีตั้งแต่ Wildtrak กับ Stormtrak นะ มี สองรุ่นนะครับ แต่รุ่นอื่นสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการ แล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ไฟแนนซ์ผ่าน แต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วยทุกอย่างจัดการให้หมดเลย ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดหรือสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ สวัสดีครับ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind.